กินหมูกระทะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ร้าน สุภาภรณ์นี่นะครับ อยู่ตรงวังน้ำเขียวเลยนะครับ
น่ากินอ่ะ
บรรยากาศร้านใหญ่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมมาทานตอนบ่าย 3นะคนยังไม่ค่อยมี แต่เย็นๆคนเยอะนะครับ นี่หมูกระทะนะครับ ชุดละ200 บาท
มีสามขนาดมีสามราคา
นี่ ก็จะเป็นเนื้อหมูหมูสามชั้น กุ้ง แล้วก็จะมีปลาหมึกด้วยนะครับ แต่ผมไม่เอาปลาหมึก แล้วก็ตับไม่เอา แล้วก็ผักนะครับ ชุดผักอย่างนี้ ผักดูสะอาดดีนะครับ ล้างมาสะอาดดี แล้วนี่เป็นตำไทยไข่เค็มนะครับ อันหนึ่ง
ดูน้ำจิ้มดูน่ากิน
ไหนน้ำจิ้มมีอะไรบ้างครับ ชื่อนี้มีสองแบบ
มีสองแบบ น่าจะเผ็ดน้อยเผ็ดมาก หวานอันนึงเผ็ดอันนึง
มาลงมันหมูนะครับ ครับ
ลงเลยไหมครับ เป็นหมูสามชั้น
อ๋อต้องตอกไข่ใส่ครับไปก่อน
มีน้ำเยอะต้องเอาน้ำออกหน่อย
แม่หรือน้ำก็เทนี่
เอาน้ำด้วยเหรอ
นี่เป็นผักบุ้งเห็ดเข็มทองนะครับ แล้วก็มีข้าวโพด แล้วก็มีตัวนี้เหมือนคะน้าเลยครับ มีคะน้า อันนี้เป็นกระหล่ำนะครับ แต่เขาว่ากระหล่ำสุกยาก
ถ้าสังเกตนะ อันเนี้ยเขาจะเป็นแบบง่ายๆ ไม่ได้ต้องจัดเรียงให้สวยงาม ก็จะมาเป็นถ้วยๆ แล้วของในเนี้ยเยอะมาก ไม่น้อยนะ
นี่เซ็ต 200 บาทเลยนะครับ200 บาทเท่านั้น น่าจะอิ่มอยู่
เนี่ยชิ้นใหญ่ๆหนาๆ คือปกติถ้าเป็นแบบเราอยู่กรุงเทพเขาจะแบบว่าเรียงแผ่ๆนะ
เป็นจาน
ให้ดูจานๆสวยๆเยอะๆ อันนี้ก็เยอะ มาแบบ ลูกทุ่งสบายๆ จริงๆเขามี3ราคา มี200
250 แล้วก็300
250 เราสั่งชุดเล็กสุด ไม่อิ่มก็
วันนี้ผักเยอะมากนะ
ไปสั่งเพิ่ม
นี่ใส่ไปตั้งเยอะแล้วนะครับ ยังเหลือเพียบเลยอ๋อมีกวางตุ้งด้วยมีกวางตุ้ง
ร้านหาง่ายด้วยริมถนน เลือกร้านนี้เพราะอะไรนะ ดูดี
ดูมันกว้างขวางดี
ลงมาแล้วถามคุณป้าก่อนเลยว่า มีหมูกระทะไหม
<laughs>
เปิดยังเรากลัวแบบว่า เข้ามาแล้วแบบ ยังไม่เปิดเพราะว่าบางร้านคือช่วงนี้มันหน้า low season บางร้านก็ไม่เปิด เข้าไปแล้วบอกยังไม่เปิดครับ
เดี๋ยวไปดูน้ำจิ้มกันครับสองแบบ แบบนี้ ไว้
อ๋อน่าจะผสมกัน
ลองชิมก่อน อันนี้ก็เป็นหวานหวาน เผ็ดนิดๆ ส่วนแบบนี้ อันนี้น่าจะหวานกว่า อันนี้หวานเปรี้ยวอันนั้นออกเค็มเผ็ด ฉะนั้น ผสมกันครับ
อืม
ติด
เดี๋ยวมาชิม เดี๋ยวมาชิมส้มตำ
อ่ะชิมยังเป็นไงบ้าง
เราสั่งไปบอกว่าเปรี้ยวนำเผ็ดน้อย ได้ตามรสที่สั่งเลย
อืม
อร่อยเปรี้ยวนำเผ็ดน้อย เมื่อกี้ถามเจ้าของร้านว่า ตอนเย็นๆคนเยอะไหมเขาบอกว่าตอนเย็นๆคนเยอะประมาณช่วง5 โมง แสดงว่าร้านนี้ขายดี
อืม
แล้ววันนี้อากาศก็แบบช่วงหน้าฝนเนาะมันก็เป็นแบบ
อึมครึมอึมครึมหน่อย
อึมครึมแล้วก็เข้ากับบรรยากาศกินอันนี้มากเลยเย็นๆกินน้ำร้อนๆ กระทะอะไรก็ดูสะอาด
ควันดูควัน อืม ดีครับน้ำจิ้มสองอันผสมกันดี อร่อย ได้ครบสี่รสเลย
ขอบคุณค่ะ อืม
นี่นะครับจริงๆนอกจากหมูกระทะนะครับก็จะมีพวกอาหารจานเดียวมีส้มตำมีพวกเมนูปลามีตามสั่งอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอาหารป่านิดหน่อย อันนี้เมนูพวกผัดผัดทอดทอดนะครับเมนูต้มเมนูยำ นี่ครับร้าน สุภาพร เบอร์นะครับ 089 845 0724 080 000 3215 นะครับ อยู่ที่วังน้ำเขียวเลยนะครับ อยู่ตรงทางที่จะออกถนนใหญ่
ดูน้ำจิ้ม ผสมแล้ว
อันนี้ผสมสองอันอัตราส่วนเท่าๆกัน
เปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีเลย
อืม
อันไหนออกหวานเหรอ หมูอร่อยนะ
ใช้ได้ใช้ได้ หมูชิ้นหนาๆนะครับ นี่มีส่วนติดมันด้วย แล้วก็เบคอน
อร่อย เพราะว่า หมูนุ่ม
อืม
กินอากาศนี้นะโหฟินเลย
อืมช่วงนี้วังน้ำเขียวเป็นหน้าฝนนะอากาศมันก็จะเป็นแบบ อึมครึมแต่ก็ไม่ร้อนนะครับก็20กลางวันก็27 28กลางคืนก็ ประมาณ20ต้นๆนะครับสบาย
ผักกรอบ
อืม
ฝนตกแล้ว
อืม อืม
อันนี้นะครับ มันคือ หมูล้วน
สั่งเนื้อหมูล้วนมาครับ นี่อีกจาน โอ้
100
จานนี้เท่าไหร่นะครับ
100 บาท
100 บาทนะครับหมูล้วนหมูล้วน ตอนนี้เริ่มมีลูกค้าเข้ามาบ้างแล้วนะครับ นี่เพิ่ง4 โมง
เอาแล้วน้ำ
นะครับ หมดเกลี้ยง
อิ่มมาก